ครับผมอยู่ในสายกับคุณเจตอาทร สองเมืองนะครับจากบล.หยวนต้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมหุ้นไทยเริ่มตึงๆแล้วตอนนี้เรามองตลาดยังไงบ้างครับ
คือสิ่งที่เรามองนะครับ ต้องย้อนไปก่อนว่า ถ้ามองอเมริกานะครับ อเมริกาช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะหลังจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะครับ แต่งตั้งอดีตผู้อำนวยการ FBI เนี่ยเข้าสอบสวนกรณีแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาปี 2016 และความเป็นไปได้ที่จะสมคบคิดกันระหว่างทีมหาเสียงของทรัมป์กับมอสโกครับ
ครับ
หลังจากวันนั้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูกราฟผลตอบแทนระหว่างพันธบัตรอเมริการะยะยาวอายุ 10 ปี ลบกับพันธบัตรอเมริการะยะสั้นอายุ 2 ปี ก็คือ spread ส่วนต่างนะครับ สังเกตว่าตอนที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะU curve spread U curve เนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดมากกว่า 1.3% นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากเกิดปัญหาตรงนั้นมาเนี่ย spread ตรงนี้เนี่ยมันลงตลอดเลยนะครับทำให้ส่วนต่างเนี่ยลงมาต่ำกว่า 1% เป็นครั้งแรก นะครับ ซึ่งการลงมาต่ำกว่า 1% เป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันสะท้อนถึงความไม่เชื่อมั่นในเศรษฐกิจอเมริกานะครับ เพราะกลัวว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะโดนโหวตโดนปลดออกหรือเปล่านะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยต้องบอกว่าตลาด S&P เนี่ยบวกมากว่า 7.9% แล้วนะครับ แต่เซ็ตเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 1.63% เท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่อาเซียนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า 13% นะฮะ ปัจจัยตรงนี้เนี่ย เรามองว่าเงินเนี่ยอาจจะเริ่มไหลออกจากอเมริกานะครับ มาในตลาด emerging market นะฮะ เหตุผลที่เรามองว่าเงินเนี่ยมีโอกาสไหลกลับมาที่ emerging market นะครับ ถ้าเราไปดูกราฟอีกกราฟหนึ่งนะฮะ ซึ่งดูส่วนต่างนะครับ ระหว่างผลตอบแทนผู้ถือหุ้นนะครับ หรือว่า ROE เนี่ยเทียบกับราคาที่เราซื้อหรือว่า price per book นะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่เราซื้อต่อ1 price per book เนี่ย ให้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะ สาเหตุที่เราใช้ price to book เนี่ยเพราะว่าสะท้อนได้ดีกว่า PE เพราะว่า price to book เนี่ย มันมีความสม่ำเสมอ และก็สวิงน้อยกว่า PE ค่อนข้างมากนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกราฟเนี่ยจะเห็นว่าเซ็ตนะครับให้ผลตอบแทนเนี่ยต่อ1ของ price to book เนี่ยอยู่ที่ 6.5 เท่า
ครับ
นะครับหรือว่า 6.5%เนี่ย แล้วก็เริ่มแซงตลาดเอเชียนด้วยกันนะครับเอเชียนเนี่ยคือมีไทยฟิลิปปินส์อินโดมาเลเซีย และก็สิงคโปร์นะครับ5ประเทศเนี่ย
อืม อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราแพงเมื่อเทียบกับเอเชียนนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือน
ครับ
4 เดือน 5 เป็นต้นมาเนี่ยนะเราเนี่ยเริ่มแซงแล้วเพราะว่าเอเชียนให้ผลตอบแทนอยู่ที่
ครับ
6.2% นะฮะและที่น่าสนใจคือ
อ่าฮะ
gap ฮะ gap ระหว่างตลาดประเทศพัฒนาแล้วกับ S&P 500 กับตลาดเซ็ตเนี่ย
ครับ
ห่างออกสูงสุดตั้งแต่ปี 2012 ที่ผ่านมา
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าความเป็นไปได้ที่ว่าตลาดในเอเชียนหรือว่าในเซ็ตเนี่ยความน่าสนใจเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเซ็ตที่ว่าในเชิง Price to book กับ ROE แล้วเนี่ยมีราคาค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วก็
ครับ
gap เนี่ยถ่างเยอะมากครับ
ก็พอจะลุ้นว่าฟันฟลอจะไหลเข้ามาได้
ใช่ครับเรามองอย่างนั้นครับเพราะว่าถ้าเรามอง ช่วงหลังมาเองนะครับตลาดเนี่ย ต่างชาติเนี่ยซื้อเป็นหลักนะครับถึงแม้จะซื้อน้อยเนี่ยแต่ว่ายังคงซื้ออยู่ในขณะที่ตลาดไทยเองเนี่ยลงค่อนข้างยากสังเกตว่าประคองอยู่ในระหว่าง
ฮะ
1565 ถึง 1570 มาตลอดนะครับ trading ในกรอบสั้นฉะนั้นเรามองว่าหลังจากนี้ไปครับตลาดเนี่ยจะค่อยๆปรับตัวขึ้นเหนือ
ครับ
1570 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปทำจุด
อืม
ที่น่าจะขายเนี่ยคือ 1585 อีกรอบหนึ่งครับ
อ่าฮะช่วงนี้แนะนำหุ้นกลุ่มไหนครับ
จริงๆหุ้นที่เรามองเนี่ยยังเป็นกลุ่มของ Finance เป็นหลักนะครับหรือว่ากลุ่มของธนาคารนะครับโดยธนาคารที่เรามองเนี่ยเป็นตัวเดิมนะครับคือ K-Bank นะฮะส่วนตัวของ กลุ่มสินเชื่อรายย่อยเนี่ยจะเป็นตัวของสวัสด์นะครับกลุ่ม Leasing นะจากแนวโน้มเปิดสาขาแล้วก็เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน
ครับ
BFIT นะครับ
อืม
ส่วนหุ้นแนะนำระยะสั้นนะครับเรามองเห็นโอกาสในการซื้อตัวเดลต้าเข้ามานะเพราะว่าเดลต้าเนี่ย
ครับ
ปีนี้เนี่ยคาดว่าจะทำกำไรรายได้นะครับสูงสุด นะเป็นประวัติการณ์แต่ราคาเนี่ย drop ลงมาจากราคา100บาทมาที่90บาทหรือว่า drop ลงประมาณ
อืม
10% ภายในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสสวิตช์เข้าเดลต้ามากกว่านะครับเพื่อเล่นเก็งกำไรระยะสั้น
ครับ โอเคได้ครับเป็นคำแนะนำจากทางหยวนต้านะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับ
คุณเจตอาทรนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามกันต่อกับ News Highlight ครับ